นี่นะครับ รากไผ่น้ำเต้าครับ กับหลิวบ้านนอกครับ คันไม้ไผ่ระยะ 3.0 นะครับ พันด้ามหวายนะครับ กับมัลริกิไทยทำครับ ครับ รากไผ่นี่เป็นธรรมชาตินะครับ ไม่มีต่อนะครับ ครับ ข้างล่างก็ไม่ได้ต่อนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีต่อนะครับ ครับ นี่ก็เป็นรากไม้นะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ โอเคครับ